สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูผมปลูกต้นยางพัน สองห้าหนึ่งครับ ผมจะปลูกคู่ครับ พอดีว่ามี <laughs> มีทีมงานมามาวางทิ้งไว้ เกินอยู่ประมาณ สองต้นครับ ผมไม่ไม่เก็บไว้ครับ ผมจะเอาต้นพันธุ์ทดลองปลูกต้นคู่นะครับผู้ชม ทดลองดูครับ ส่วน ส่วนใหญ่ที่ผมปลูกนั้นจะเป็นพวก เอาเมล็ด มาปลูกครับ แต่วันนี้จะลองของแท้ครับ ถ้าของแท้ก็ปลูกใน ในหว่างที่ หกเมตรนะครับ ไม่ใช่สามเมตรนะครับ ไอเรียงแถวประมาณสามเมตร แต่เราจะปลูกใน หว่างที่หกเมตรนะครับ เราก็วัดออกจากหลุมมาครับ ออกจากหลุมมาปกติอันนี้นี่คือ อันนี้คือที่หลักของเขานะครับผู้ชม ออกมาประมาณสัก เต็มที่ก็ขอให้ประมาณสัก แปดสิบเซนพอครับคุณผู้ชม ทดลองแปดสิบเซนนะครับ แปดสิบเซนก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งสอง เอาที่ว่าให้คนเขาพนักงานที่กรีดยางสบายครับไม่ต้องเบียดกันครับ ผมทางครั้งก่อนก็รู้สึกว่าห้าสิบเซนนี่ไม่ไหวครับเพราะว่า เวลายางเขาโตขึ้นมาเขาจะเบียดกันครับ ครับใช้ได้แล้วครับคุณผู้ชม แต่วันนี้เราก็เอา ยาฆ่าปลวกลงครับ ตระกูลตระกูลประเภท คล้ายๆฟูราดานเนี่ยแหละครับ นี่เป็น ทูดานครับทูดานใช้ได้ครับยาฆ่าปลวกฆ่ามดได้ครับ ใส่นิดเดียวครับไม่ไม่เยอะครับ หลุมนี้ก็ใช่ครับเนี่ยครับ ไปไกลๆครับท่านผู้ชมจะได้มองเห็นชัดๆเจนครับ ไปก็ใส่ปุ๋ยครับนี่ครับ ปุ๋ยชีวภาพเม็ดรองก้นหลุมคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ นี่ครับ เราเอาต้นตานี่เข้าไปทางทิศ ทิศเหนือครับ เผื่อว่าทิศทิศใต้นี่ แสงแดดเขาส่องครับเอาตานี่ไปทางทิศเหนือ ประคับประคองหน่อยครับโอ้โห ก่อนจะมาปลูกไม่ต้องรดน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะลงปลูกก็ซื้อต้นกล้ามาแล้วก็ หยุดน้ำไว้ประมาณสักสามวันนะครับไม่ต้องรดน้ำครับ ให้ดินเขาแข็งตัวแบบนี้ครับ ถ้ารดน้ำดินมันจะแฉะครับเวลามาปลูกมันจะยากครับดินมันจะแตกครับ ห่างประมาณนี้ครับ นี่ครับสามารถกรีดยางได้ครับ โอ้ ดินเริ่มแตกครับคุณผู้ชม ก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นขบวนการครับคุณผู้ชม ถ้าทำพื้นที่แบบนี้นะครับ สิบไร่ เราก็ได้พื้นที่เพิ่มประมาณยี่สิบไร่ครับ สิบไร่แปดร้อยต้นเราก็จะประมาณได้ประมาณสัก แปดสองสี่หกพันหกนะครับท่านผู้ชมปลูกแบบนี้ครับ ถ้าปลูกแบบนี้เราก็ต้องเร่งปุ๋ยเขาเยอะหน่อยครับเพราะว่า เขาอยู่ใกล้กันแต่ข้อดีของเขาผมที่ผมทดลองปลูกนะครับ คือเวลาเกิดพายุนี่เขาจะพึ่งพาอาศัยกันครับเขาจะไม่ล้มนะครับ แบบนี้ครับ คุณผู้ชมก็ไปลองทำดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรเพราะผมเคยทำสำเร็จมาแล้วนะครับ ที่ทำข้างก่อนนะผมเอา ต้นที่เป็นเม็ดนะครับอากาศร้อนมากครับผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อครับกดไลค์ครับกดแชร์และกด กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs>